สวัสดีคนคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมารับของฟรีชิ้นนี้กันค่ะ จะเป็นอมยิ้มนะคะ lollipop ค่ะนี่น่ารักมากๆเลยนะ เอาไว้ติดที่ปากของเราแบบนี้ค่ะ โดยของฟรีชิ้นนะคะแจกทั้งหมด สองพันห้าร้อย ชิ้นนะคะ แล้วก็ณตอนนี้เนี่ยมีคนรับไปแล้วนะคะ ทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบสอง คนนั่นเองค่ะ โดยแบบนะคะที่แจกของฟรีเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์แบบไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะเมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map แล้วเนี่ยทางด้านขวามือนะมันจะมีปุ่มฟรี จี ซี ค่ะ ตรงนี้นะคะเขาจะมีเงื่อนไขบอกนะเป็นรายละเอียดบอกเลยค่ะว่าวิธีการรับของฟรีจะต้องทำยังไงนะคะ โดยเงื่อนไขนะคะเขาจะมีทั้งหมดสองเงื่อนไขค่ะ เงื่อนไขแรกนะเล่นเกมนี้เนี่ยให้ครบเป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ โดยห้ามออกจากเกมนะ ถ้าเกิดว่าออกเนี่ยก็จะต้องเริ่มนับใหม่นั่นเองนะคะ เขาจะมีเขียนบอกอยู่นะแล้วก็เงื่อนไขที่สองนะคะที่มันเขียนว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคนตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นโอกาสนะคะที่เราเนี่ยจะได้รับเป็น Golden League นั่นเองค่ะ โดยทุกคนเนี่ยจะต้องเล่นไปเรื่อยนะคะ แล้วก็ลุ้นค่ะว่าเราเนี่ยจะได้เป็นแจ็คพอตหรือเปล่านะคะ ที่เป็น Golden League นั่นเองค่ะ หากว่าเราได้นะคะตรงแถบตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีขึ้นนะคะเป็นสีเขียวเนี่ยเป็นแถบเต็มขึ้นมาให้เรานั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าทุกคนนะคะทำตามเงื่อนไขทั้งหมดสองเงื่อนไขนี้ได้นะคะเราเป็น สองพันห้าร้อย คนแรกทำสำเร็จเนี่ยก็สามารถนะคะมารับของฟรีชิ้นนี้ได้เลยนะคะสำหรับวิธีการเล่นเกมนี้นะคะ มันจะเป็นเกมเลียลูกอมนั่นเองค่ะ ทางด้านซ้ายมือนะมันจะมีตัวเลขเนี่ยค่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซึ่งหากว่าตัวเลขเต็มเนี่ยมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมานะคะ ให้เราขายค่ะ โดยเมื่อเราขายเสร็จแล้วเนี่ยเรานะคะจะได้รับเหรียญ coin เพิ่มขึ้นมาด้วยนะ จะเป็นเหรียญสีทองนั่นเองค่ะซึ่งทุกคนนะคะจะต้องใช้เหรียญสีทองเนี่ยไปซื้อของในร้านค้านะ ในร้านค้าเนี่ยเขาจะมีของสองแบบที่เราจะต้องซื้อนะคะ ก็คือหนึ่งค่ะจะเป็นอมยิ้มที่ดีกว่าเดิมนะคะ ก็คือเวลาที่เราเนี่ยซื้ออมยิ้มที่มันอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เราเนี่ยก็จะได้ค่าการเลียนะคะ เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ตามจำนวนที่เขาบอกเลยนะ แล้วก็ต่อมานะคะมันจะเป็นกระเป๋านั่นเองค่ะ แนะนำให้ทุกคนนะคะคอยอัปเกรดเรื่อยๆนะคะ ทั้งกระเป๋าแล้วก็อมยิ้มด้วยค่ะ กระเป๋าเนี่ยมันจะช่วยให้เรานะคะ มีความจุการเลียเนี่ยได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนตรงพื้นตรงนี้นะคะที่มันเป็นวงกลมที่เขียนคำว่า sell เนี่ยทุกคนสามารถวิ่งมาเหยียบได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการขายการเลียเช่นกันนะคะ ทุกคน แล้วเราเนี่ยก็จะได้รับเหรียญ coin สีทองมาเหมือนกันค่ะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเรานะคะเลียอมยิ้มได้มากเท่าไหร่เนี่ยโอกาสการลุ้นของเราที่มันเป็น Golden League นะคะก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาอัปเกรดนะคะ ทั้งกระเป๋าทั้งอมยิ้มเลยค่ะ จะได้มีค่าการเลียนะคะมากขึ้น พร้อมกับโอกาสของเราเนี่ยก็จะมากขึ้นขึ้นไปนะคะ โอเคทุกคนสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ ก็เพียงเท่านี้นะ ยังไงเนี่ยก็ลองมาเช็คบ่อยๆนะคะว่า Golden League ของเราเนี่ยได้รับหรือยังนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ